ส WA เดจีกะโน AICA เดสรีนากาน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 ากานานากานานากานาโซไอสุทูดาฮามาเอ็นกาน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 าโวยุคุส WA เดจีกะนากานานานาคุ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 กานาคุนากานานาคุกานากานาคุกานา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 ไอ2เริ่มต้นด้วยคำทักทายของตัวละครแบบจำลองของราชอาณาจักรไทย สถานทูตแชง WU กุงเจีย ปาเอ็นจียามาโน NSHI ผู้เขียนไรโยตา ริโยตา ลุก รูคุ และฮิเดคิ ไฮเดอคี แห่ง Nippon Boys ซึ่งปรากฏในผลงานต้นฉบับของ ESHI ต้าไอจวนเชง ก็เข้าร่วมด้วย เซี่ยวลินฮะ เกี่ยวกับเหตุผลที่ฉันเริ่มวาดมังงะในธีมของประเทศไทย เมื่อคุณไปเที่ยวเมืองไทยมีสิ่งที่น่าสนใจและแปลกมากมาย ดังนั้นฉันจึงคิดว่าจะสื่อถึงสถานที่ที่ฉันอยู่ในมังงะได้อย่างไรสือต้า ทูยูรู เซี่ยวลินซึ่งเดิมทีทำงานเป็นนักวาดภาพประกอบแต่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนับตั้งแต่เขาเริ่มซีรีส์กล่าวว่า อัญประกาศเดี่ยวเปิดอัญประกาศเดี่ยวเปิดจนถึงตอนนี้ฉันยังเป็นนักเดินทางที่ไม่รู้จัก เมื่อฉันพูดว่าอัญประกาศเดี่ยวเปิดอัญประกาศเดี่ยวเปิดแมนหัวเมียวไอเต้มามาอัญประกาศเดี่ยวเปิดอัญประกาศเดี่ยวเปิดฉันอยากรู้เกี่ยวกับประเทศไทย เขากล่าวอัญประกาศเดี่ยวเปิดอัญประกาศเดี่ยวเปิดผู้คนในประเทศไทยใจดีทุกคนดังนั้นพวกเขาจึงแนะนำฉันและสอนฉันมากมาย ในทางกลับกัน Nippon Boys ที่เป็นนายแบบให้กับ ESHITAI จวนเชง กล่าวว่าอัญประกาศเดี่ยวเปิดอัญประกาศเดี่ยวเปิดเจิ้งฉีกะ ทูเซียว มาคุ ICA หุยนิมา SHI มา SHI นินินาตาเตตาเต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 นาเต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 มา SHI ส ICA หุย มีขนาดเล็กมากเอสึปุ SHI โยสึคิโยสึเคนาสเอ็นมาสุไอตากากาอันที่จริงฉันรู้สึกเหมือนอ่านหนังสือด้วยกัน ฉันคิดว่ามันน่าทึ่งมากเมื่อได้ยินว่าเรื่องราวของ TAI no G Bing Mi Wo ถูกวาดโดยคนหนึ่งคน เอโรมาสุจิโกมาชิโกชิยา SHI เตเตเตมา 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 SHI เตมามา SHI ตามา SHI ตามา SHI มา SHI มา โคโร ทูเซียวดา ในญี่ปุ่นตำรวจในเครื่องแบบของพวกเขามีจำหน่ายเฉพาะที่เท่านั้นอีโคเดนิกานารินากิเตรูริริกานาสนาสนามา SHI ตารินาชิริริริมา SHI ตามา SHI ตามา SHI ตามา SHI มา SHI มา SHI ตานอกจากนี้เขายังพูดถึงเสน่ห์ของประเทศไทยจากแง่มุมทางสังคม แม้ว่าเขาจะไม่ได้ประกาศว่าประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ดีในการพรรณนา แม้ว่าเขาจะไม่ได้ประกาศก็ตาม มาทัคโย ตอนที่เรียกว่า มาไอมิ นาไอ ทูแฟนนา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 สเอ็น Nippon Boys ตอบว่าความแตกต่างใหญ่กับญี่ปุ่นคือ อัญประกาศเดี่ยวเปิดอัญประกาศเดี่ยวเปิดคนไทยเชื่อว่ายูลิงคือจริง สนาซินิ AI เม SHI เตสับมา SHI มา SHI มา SHI ตาทูสมาสุสเตสเตทูสเอ็นยูลิงหัวกาซีคี SHI ตาทูยูลิงหัวกาซีคี SHI ตาทูเซียวลินโมเซียวโนเรนต้ายูลิงโนหัวสเอ็นนารีนาเอ็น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 ทูนาสตาปิดท้ายงาน Nippon Boys สายไม้เหมือนยามูมู ทรงผมผู้ชายแบบแท่ง บนจมูกของเขาและวางไว้บนจมูกของเขา